หมู่บ้านเขาชื่อว่าคีรีวงศ์ก็คือมีเขาเป็นวง เรื่องที่สำคัญที่คนรู้จักคีรีวงศ์ก็คือว่า ด้วยการที่เขาอยู่ห่างไกลเขารวมตัวกันดี นะครับแล้วก็ร่วมกันพัฒนาจนกลายเป็นหมู่บ้านพัฒนาต้นแบบแถวๆสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ยี่สิบหกนั้นเป็นหมู่บ้านพัฒนาต้นแบบ เขาก็บุกป่าทำมาหากินใช้ป่ากันอย่างเต็มที่
จากการพูดคุย
ป่าดอกจังแล้ว
ผมก็ได้ทราบว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
นี่อยากให้ดูนี่ดูชุดนี้
ที่นี่เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ วัด
และนี่คือวัด
โรงเรียน ชุมชน
ใช่ไหมที่ผมว่าจะให้ดู
ถูกทำลายเสียหายอย่างมาก
วัด
ซึ่งต่างจากทุกวันนี้นะครับ
คลองมันมีสองคลอง
แต่หากมองย้อนกลับไป
เดิมเนี่ยคลองมันต้องเลี้ยวตรงนี้แล้ว
ความทุกข์ในอดีตกลับสร้างความเข้มแข็งให้เกิดขึ้น
พอเพราะสันฐานของภูเขาที่คีรีวงศ์นี่ถ้าถ้าเราดู
ชุมชนคีรีวงศ์ ยอมรับเหตุปัจจัยที่พร้อมจะแก้ไขและปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ลดเหตุร้าย
ทำอะไรอยู่
เพิ่มเหตุปัจจัยดี เฝ้าระวังและตั้งรับกับสถานการณ์ที่พร้อมจะเกิดขึ้น สร้างอาชีพเสริม ทดแทนการบุกรุกทำลายป่า ซึ่งไม่ว่าการเกิดอุทกภัยครั้งนั้นจะเกิดขึ้นมาด้วยเหตุปัจจัยใด หรือหลายสาเหตุประกอบกัน แต่นี่ก็อาจจะเป็นกรณีหนึ่งที่ชุมชนมองเข้าไปหาเหตุ และจัดการที่ต้นเหตุเพื่อดูแลชีวิต คือถ้าในมุมที่ผมเข้าใจผมก็เชื่อว่าพุทธศาสนานี่แหละคือหัวใจของการดับทุกข์นะครับ เพียงแต่ว่าเราจะดับทุกข์ได้เนี่ย มันไม่สามารถอยู่ๆมาแล้วมันดับได้เลยอ่ะมันต้องย้อนกลับไปก่อนนะว่าทุกข์มันคืออะไร มันเกิดขึ้นตรงไหน มันมีเหตุมันมีปัจจัยที่ทำให้เกิดได้อย่างไรบ้างแบบนี้นะครับ มันเหมือน เราไปทำความเข้าใจกระบวนการที่ทำให้มันเกิด หรือพอมันเกิดแล้วเนี่ยเราก็สามารถอธิบายสิ่งที่มันเกิดได้ว่ามันมีที่มามันมีจุดเริ่มต้นอะไรตรงไหน พอเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้นี้ได้แล้วเนี่ยมันก็ค่อยจะนำไปสู่เรื่องของกระบวนการการการดับมันนะครับ คุณหมอครับอย่างอย่างภาพถ้าเรานั่งดูจากภาพเอออาจจะสำหรับบางคนก็อาจจะดูรู้สึกว่ามันดูซับซ้อนดูอาจจะดูเข้าใจยากแต่ถ้าเอาง่ายๆเลยโดยหลักปฏิจจสมุปบาทถ้าเอาพูดถึงตัวประโยชน์ก่อนว่าทำไมเราต้องทำความเข้าใจในหลักการของหลักหลักปฏิจจสมุปบาทด้วยมันจะเป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตของเรายังไงบ้าง
ครับ สำหรับผมเนี่ยถ้าใช้ภาษาที่ผมชอบใช้แล้วเข้าใจว่า คนทั่วไปอาจจะพอเข้าใจได้ด้วยก็คือว่าทั้งหมดนี่คือแค่หลักคิดเท่านั้นเอง
ฮะ
หลักคิดว่าด้วย ไอ้จิตเนี่ย
อืม
มันทำงานกันยังไง
ครับ
จนกระทั่งมาทำงานจนลงเอยด้วยความทุกข์
อืม
นี่ถ้าถ้าเราเข้าใจว่าจิตมันทำงานอย่างนี้
ฮะ
และถ้าปล่อยให้ทำงานอย่างนี้เกิดทุกข์เนี่ยเราก็จะรู้ว่าถ้าเช่นนั้นเนี่ยเราจะ
ดับทุกข์ได้ยังไง
ปฏิบัติยังไงเราจะปฏิบัติยังไงในชีวิตประจำวันเพื่อไม่ให้ หลงไปตามเส้นทางให้ให้เกิดทุกข์
แล้วถ้าถามว่าโดยหลักการเริ่มของมันอย่างนี้ถ้าเราถ้าเราจะเริ่มต้นเข้าใจ เอามาเทียบเคียงกับชีวิตประจำวันของเราอย่างนี้นะครับ
อือฮึ
ถ้าสมมุติว่าไม่ได้เป็นภาษาบาลีไม่ใช่มาจากตัวภาพมาจากตัวภาพวาดตัวนั้นถ้าเราจะเอาเริ่มต้นจากหลักโดยการอธิบายหลักการง่ายๆเพื่อที่จะเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้บ้างเวลามีอะไรมากระทบใจเรามีความทุกข์มากระทบใจเราแบบนี้ฮะ
อือฮึ
เราจะเริ่มต้นยังไงฮะเริ่มต้นมองมันยังไงให้มันเป็นลำดับหรือเริ่มต้นมองยังไงให้มันมีมี
จะเริ่มตรงไหนดีอย่างคุณคุณประสานบอกว่าเอาเริ่มเมื่อทุกข์
ครับ อ่าสมมติเริ่มเมื่อทุกข์เอาเอาง่ายๆสมมติเรามีเหตุการณ์ว่ามันมีบางอย่างที่ทำให้เราโกรธอะไรเงี้ย
สมมติเริ่มเมื่อทุกข์ อ่า
ปุ๊บถ้าสมมุติว่าอาจจะหัวสมองไวหน่อยสมมติหรือว่าปรับใช้ได้ไวหน่อยพอเริ่มต้นทุกข์ปุ๊บให้เรานึกไปถึงหลักการข้อนี้แล้วเราจะจับจุดมันมาใช้ได้ยังไงที่จะทำให้เราไม่อ่าครับ
เอาโกรธใช่ไหม เอาโกรธใช่ไหมเมื่อเมื่อเมื่อสมมติโกรธเนี่ย พอโกรธปุ๊บเนี่ยเราเราที่สำคัญคือเราต้องรู้ตัวก่อนว่าเราโกรธ
ครับ
นะทำไงให้เรารู้ตัวว่าโกรธ แล้วหลังจากนั้นก็ถามว่าโกรธเพราะเหตุอะไรอ่ะ
อืม
โกรธเพราะเหตุอะไรเช่นโกรธเพราะไปเห็น หรือไปสัมผัสหรือไปพบหรือไปคิด
อืม
สิ่งที่ไม่ถูกใจ
ครับ
เราก็โกรธ
ครับ
นะพอรู้ตรงนั้นเนี่ยก็ก็สาวกลับมา
อืม
ว่าโกรธเพราะอะไร
อืม
มารู้ว่าโกรธเพราะเพราะเพราะสิ่งนี้
ครับ
ก็ดูสองทางสำหรับผมนะผมจะดูสองทาง
ครับ
ดูฝั่งเขาก็ดูฝั่งเรา
อืม
ถ้าดูฝั่งเขาเนี่ยเขาทำอย่างนั้นจริงหรือเปล่าเขาทำด้วยเหตุอะไร
ครับ
ถ้าเขาทำด้วยเหตุอย่างนั้น รับได้ป่ะ
อืม
เข้าใจเขาได้ไหม
อืม
อภัยเขาได้ไหม
ครับ
ก็ ถ้ารับได้ อภัยได้ก็จบก็ต้องไม่รู้จะไปโกรธทำไมให้มันเราทุกข์ใจนี่ทางฝ่ายเรา
ครับ
ทางฝ่ายเราเนี่ยสำคัญกว่าฝ่ายเขาเนี่ยบางทีเราก็ทำอะไรไม่ได้เวลาเราโกรธคนอื่นนะเจอสิ่งไม่สบไปแก้เขาไม่ได้หรอก
ครับ อืม ครับ
หัวใจสำหรับผมก็ต้องแก้ที่ฝ่ายเราแล้ว
อืม
เพราะว่าสิ่งที่เราไปโกรธเนี่ย มันเรื่องอะไรมันควรโกรธหรือเปล่า
อืม
ถ้าเป็นเรื่องที่ควรโกรธก็ควรโกรธแต่จะไปโกรธทำไมอ่ะ
ครับ ครับ
ให้เรา เจ็บปวดอ่ะ
อืม
อย่างอย่างผมเนี่ยบ่อยครั้งเนี่ยมันมาปลายทางเลยครับ
อืม อ่า
โกรธแล้วนึงถึงรู้ตัว
ครับแต่ผมว่าสำหรับคนทั่วๆไปก็คือโกรธแล้วเออ
แต่ถ้า แต่คนที่ฝึกดีเนี่ยเขาไม่โกรธอ่ะเพราะเขาเขามีปัญญาอย่างนี้โอ้ยคนนี้ไม่ใช่ใครเราจะเจอผู้ใหญ่บางคนที่มีเมตตาสูงมากเนี่ย
ครับ อืม อืม
คนเหล่านี้จะไม่เห็นไม่เคยเห็นอารมณ์โกรธของท่านเลยเพราะว่าท่านชัดเจนมากว่า
ครับ
นี่ก็ไม่ใช่ท่านนั่นก็ไม่ใช่เขา
อืม
แต่อย่างอย่างเราอย่างผมเนี่ยโกรธนุ่นก็แต่อย่างน้อยก็โกรธขอให้รู้ตัว
คือ อืม
ให้อย่าโกรธยาวกว่านี้
ครับอย่างนี้มันก็ช่วยทำให้เราลดความเป็นตัวตนของเราลงไปได้ไม่งั้นถ้าเราเรายึดความโกรธไปอยู่เรื่อยๆมันก็จะถูกปรับไปเรื่อยๆทั้งอวิชชาทั้งสังขารทั้งการไปปรุงยิ่งปรุงก็ยิ่งโกรธทั้งทั้ง
ใช้ ใช้คำอย่างนี้ใช้คำอย่างนี้โกรธครั้งหนึ่งเตือนครั้งหนึ่ง
อืม
โกรธอีกครั้งหนึ่งเตือนอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
พอเตือนบ่อยๆเนี่ยจิตมันก็เริ่มเชื่อง
อืม
มันบอกเอ๊ะจะโกรธไปทำไม คือปฏิจจสมุปบาทเนี่ยผมว่าเป็นหลักกลาง หลักใหญ่และหลักกลางที่ครอบคลุมทุกอย่าง
อืม
แต่เวลามีทุกข์เข้ามากระทบเราเนี่ยความทุกข์มันมีหลายระดับเนาะ
ฮะ
มีตั้งแต่มีตั้งแต่ทุกข์แสนสาหัส กับทุกข์แบบ
ทุกเล็กทุกน้อย
ทุกข์ชิวๆ <laughs> ทุกข์เล่นๆทุกข์เล็กทุกข์น้อยทุกข์แบบไม่เป็นสาระเราก็ไปคิดทำให้มันทุกข์
อ่า ฮะฮะ ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆมันต้องเอาปฏิจจสมุปบาทมาใช้ได้ทุกกรณีแต่ว่าถ้าเราฝึกมาไม่พอแล้วไม่พร้อมใช่ไหม
อืม ครับ
เช่นทุกแสนสาหัสเข้ามาเนี่ยโอ้โหต้องเอาหลัก ทั้งหมดมาใช้ทั้งทั้งที่ไม่ค่อยฝึกเนี่ยอาจจะลำบาก
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่พักจากทุกข์ไปหาเรื่องอื่นมา ทำให้จิตใจผ่อนคลายก็ช่วยได้
ครับ อืมอืม
นะครับ เพราะฉะนั้นในความเห็นของผมเนี่ยถ้าฝึกอยู่เรื่อยๆ
ฮะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทุกข์เล็กทุกข์น้อย ที่ยังไม่แสนสาหัสเนี่ย
ครับ
นะครับ โดยการเอาปฏิจจสมุปบาทมาใช้มาใคร่ครวญอ๋อไอ้นี่สมมติเนาะกินข้าวไม่อร่อย
อืม อืม
นะชิมถึงไม่อร่อย อันนี้เราเราทำใจได้พอสมควรใช่ไหมไม่เป็นไรก็มันไม่อร่อย
อืม ครับ ก็มันอืม
เอออย่าไปติดกับมัน
ครับ
นะครับเพราะแม่ครัวเขาเป็นอย่างนี้เขาคิดอย่างนี้หรือขาดนั่นขาดนี่
อืม
นะครับแล้วรสของอาหารก็สักแต่ว่ารสอาหารมื้อเดียวเอง
ฮะ
นะเราก็จะรู้สึกว่าก็แค่นั้นน่ะ
อ่า
นะพอเข้าใจได้แล้วมีเหตุมีปัจจัยทำใจได้
อืม แต่คิดแบบนี้มันจะทำให้เราเป็นคน เฉื่อยเหนื่อย ยอมรับอะไรง่ายๆหรือเปล่า
อืมคือคือหลายคนก็ห่วง ว่าไอ้หลักคิดแบบมันเป็นเช่นนั้นเองเพราะมันมีหลายเหตุหลายปัจจัยเนี่ยเอ่อเราก็ต้องเออยอมรับสภาพมัน
อืม ฮะ ครับ
หลายคนคิดอย่างนั้นแต่ทาง ทางเท่าที่ผมเข้าใจทางพุทธเนี่ย
ครับ
อันนั้นเอาเพื่อเพื่อทำความเข้าใจ
อืม
แต่เวลาจะทำอะไรอ่ะทำให้ดีที่สุด
พูดอย่างนี้ได้ไหมครับคุณหมอถ้าเราใช้ชีวิตไปตามปกติโดยที่เราไม่มีคู่มือในการใช้ชีวิตเลยเนี่ยบางทีมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเราก็ จะกระโจนลงไปจะไปผสมปนเปกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจนกระทั่งนำความทุกข์ความไม่สบายใจมาหาเราแต่ถ้าเรามีคู่มืออย่างเงี้ยเช่นเรามีปฏิจจ
เป็นคู่มือ
สมุปบาทที่เป็นคู่มือ ถึงเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างหรือว่าอย่างน้อยเข้าใจหลักการกว้างๆมันไว้พวกนี้มันก็ยังทำให้เวลาเราเจอนี้เรายังย้อนกลับมาดูคู่มือได้อาจจะเป็นคู่มือชีวิตให้กับเราได้
ผมผมใช้เป็นอย่างนั้น
ฮะ
ผมใช้ปฏิจจสมุปบาทเป็นเหมือนกับแผนที่นำทางและเป็นคู่มือจัดการชีวิต
ครับ
แต่ทีนี้ถามว่าไอ้คู่มือนี้เนี่ยจะออกแบบให้กับใครๆก็ใช้ได้ไหม
อืม
เออมันมีความยากอยู่สองสามอย่าง
นะ
อันที่หนึ่งก็คือชีวิตของแต่ละคนเนี่ย
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเลยร้อยแปดพันประการไม่ใช่เครื่องมือยี่ห้อนี้รุ่นนี้ใช่ไหม
อืม ครับ
ที่มันผลิตองค์ประกอบมาอย่างนี้มนุษย์มีอาการสามสิบสองมีว่าอะไรต่ออะไรครบแต่
อืมครับ
มันแตกต่างมากนั่นคือข้อที่หนึ่ง
ฮะ
อันที่สองเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยมันเรื่องมันใหญ่มากครอบคลุมทั้งหมด ฉะนั้นจะบอกว่าเฮ้ยจะมีคู่มือสำเร็จรูป
อืม
ที่เอาปฏิจจะมาออกแบบเป็นคู่มือสำเร็จรูปถ้าคุณอกหัก
ครับ
ใช้ตรงนี้
คุณแก้ข้อนี้ก่อนนะ
ถ้าคุณ อะไรเสียทรัพย์ใช้อันนี้
อืม ครับ
ถ้าคุณไม่ได้ดีใช้ข้อนี้มันมันมันไม่มีสำเร็จรูปอ่ะ
แก้ข้อนี้ฮะ ครับ
มันอยู่ที่ว่าแต่ละคนเนี่ย จะเลือกใช้ยังไงแล้วก็ทดลองฝึกยังไง
อืม ครับ
ผมผมเห็นด้วยว่าอันนี้เป็นเสมือนคู่มือชีวิตของผม
อืมอืม
ส่วน
ครับ
แต่ละคนเนี่ยก็อยากชวนให้ใช้แต่ว่าทุกคนคงจะต้อง ศึกษาอะไรอะออกแบบ
คู่มือตัวเอง
คู่มือของตัวเองออกมา
อืมครับ
จากหลักใหญ่อันนั้น
ครับครับ
แล้วดูทุกข์ของตัวเองจริตของตัวเอง
ครับ
แล้วก็สุดท้ายผมว่าเป็นไปได้ที่จะมีสูตรเฉพาะตัวเอง
โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเรื่องที่เราคุยกันในวันนี้บางทีคนฟังแล้วอาจจะดูเป็นเรื่องยากหรืออาจจะยังเข้าใจไม่ถ่องแท้แม้กระทั่งผมเองนะครับ การถามก็ไม่ได้ทำให้ผมเข้าใจได้อย่างลึกซึ้งนะครับ แต่ผมเข้าใจว่าโดยหลักธรรมคำสอนมีบางอย่างที่จะช่วยให้คำตอบกับเราได้ เหมือนเราต้องหมั่นฝึกฝนไปเรื่อยๆ เช่นสมมติว่าเวลาเรามีความทุกข์เราหาคำตอบอะไรไม่ได้หากเราย้อนกลับมาดูหลักในวงจรของกระบวนการเกิดทุกข์นี้คล้ายๆกับการมาเช็คดูว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรและถ้าเราจะดับทุกข์เราจะตัดวงจรไหนได้บ้างอย่างน้อยสิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยเตือนสติและสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเราได้บ้างนะครับ